เคยจินตนาการไหมว่าถ้าเรากินอาหารทะเลอยู่ในยานอวกาศ มันจะรู้สึกเป็นอย่างไร วันนี้เราขอเสนอแนวคิดร้านอาหารทะเลที่ไม่เหมือนใครร้านนี้ มีชื่อว่า CA5 ร้านอาหารทะเลแห่งโลกอนาคต ที่จะเปลี่ยนประสบการณ์การกินของคุณไปอย่างสิ้นเชิง CA5 ไม่ใช่แค่ร้านอาหาร แต่คือการผจญภัยสู่จักรวาลของรสชาติ ที่เต็มไปด้วยจินตนาการ เทคโนโลยี และความตื่นเต้นการตกแต่งภายในร้านจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในห้องควบคุมของยานอวกาศ ทุกมุมของร้านถูกออกแบบด้วยไฟนีออน แสงสีฟ้าและม่วง เพื่อสร้างบรรยากาศล้ำยุคลูกค้าทุกคนจะได้รับแว่น VR สำหรับจำลองการจับสัตว์ทะเลแบบเสมือนจริง ก่อนจะเลือกเมนูอาหารที่ต้องการ พร้อมระบบสั่งอัตโนมัติผ่านหน้าจอสัมผัสสุดล้ำ เมื่อสั่งอาหารเรียบร้อยแล้ว หุ่นยนต์ในร้านจะเป็นผู้เสิร์ฟเมนูให้ถึงโต๊ะ พร้อมกับการแสดงแสง สีเสียง ที่ทำให้การกินอาหารกลายเป็นโชว์สุดพิเศษ ในส่วนของเมนูอาหาร เราออกแบบให้แปลกใหม่และน่าสนใจ เช่น เสิร์ฟหอยนางรมในหลอดทดลอง ปูอบชีสในจานทรงกลมคล้ายดาวเคราะห์ หรือซุปทะเลในภาชนะที่ดูเหมือนห้องทดลองภายในร้านจะไม่มีโต๊ะเก้าอี้แบบเดิมๆอีกต่อไป แต่ลูกค้าจะได้นั่งในโดมส่วนตัว ทรงแคปซูล ที่สามารถเปลี่ยนสีแสงภายในให้เข้ากับอารมณ์ได้ เช่น สีฟ้าสำหรับความผ่อนคลาย สีแดงสำหรับความตื่นเต้น หรือสีเขียวสำหรับการพักผ่อนแบบธรรมชาติลูกค้ายังสามารถเลือกธีมโลกทะเลที่ต้องการสัมผัส เช่น โลกปูยักษ์ โลกกุ้งเรืองแสง หรือโลกหอยไข่มุก แต่ละธีมจะมีเมนูเฉพาะตัว เสียงเพลงประกอบ และเอฟเฟกต์แสงเฉพาะ เพื่อเพิ่มอรรถรสในการกินอาหาร CA5 ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการประสบการณ์ที่มากกว่าความอร่อย มันคือความสนุกความแปลกใหม่ และการเดินทางผ่านรสชาติที่คุณไม่เคยสัมผัสที่ไหนมาก่อน CA5 ร้านอาหารทะเลแห่งโลกอนาคต อร่อยสนุก และเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ แล้วคุณล่ะ พร้อมหรือยังที่จะลิ้มลองอนาคตของอาหารทะเล